นักจุ่มชาวลาดพร้าวมี POP MART เป็นของตัวเองแล้ว และนี่ก็คือ flagship store แห่งที่ 2 ของ POP MART ปักหมุดอยู่ที่ชั้น 2 โซน A เซ็นทรัล ลาดพร้าว เปิดวันแรกวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี่เอง ไฮไลท์ของสาขานี้ต้องเรียกว่า ว้าวตั้งแต่การตกแต่งร้านด้วยโทนสีชมพูพาสเทล สาขาแรกของโลกด้วยนะ มันแบบเข้ากันเข้ากันกับน้อง Cry Baby Sad Club Collection ฝีมือศิลปินชาวไทยที่อยู่ในมุม Dressing Room ไซส์บึ้ม ยืนต้อนรับทุกคนอยู่หน้าร้านนั่นเองค่ะหันไปอีกมุมก็ต้องเจอกับน้อง Mega Space Molly ขวัญใจใครหลายคนมีทั้งตัวหายากแล้วก็คอลเลกชันที่น่าสะสมด้วยนะคะ เด่นสุดก็คือน้อง Mega Space Molly XB แบรนด์แฟชั่นสุดเท่หรือจะเป็นน้องชมพูคนนี้ค่ะที่ชื่อว่า Heartfelt ใสๆจริงใจสีชมพูแบบคอลเลกชัน Candy ถัดมาจะเป็นแก๊ง Labubu The Monster สุดแสบ อีกหนึ่งคาแรคเตอร์ยอดฮิตที่นักสะสมตามหาที่นี่ก็มาแบบจัดเต็มทีเดียว หรือว่าจะเป็นน้อง Scout Panda ก็มีให้เลือกสุ่มเพียบเลยค่ะ คราวนี้น้องฮิโรโนะก็มาด้วยนะ และที่นี่ไม่ได้มีเพียงสินค้ากล่องสุ่มหรือ art toy ให้เลือกซื้อเท่านั้นนะ เพราะว่ายังมีaccessory น่ารักน่ารักรวมถึงเจ้าตัวจิ๋ว Pop Bean ให้ได้เลือกซื้อกันอีกด้วยค่ะ การเปิด flagship store แห่งที่ 2 ในไทยของ Pop Mart นี่สะท้อนให้เห็นว่ากระแสของ art toy ในบ้านเรานั้น ไม่ได้มาเล่น ๆ ชนิดที่เรียกว่าฮิตแบบข้ามปี และก็ย้ำกับคุณผู้ชมอีกทีว่า Pop Mart Flagship Store สาขาลาดพร้าว เปิดวันแรกวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้แล้ว สามารถติดตามอีเวนต์พิเศษฉลองสาขาใหม่ได้ที่ Facebook Page Pop Mart Thailand ค่ะ อยากให้ลองแวะมาเช็คอินกันเยอะๆนะ